สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย เป็นงวดประจำของวันที่ 8 เดือน 2 2565 มาให้พี่ FC ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 7 จอยกับบริทำลงไปเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆเนาะจ้าสำหรับแนวทางนิเคอิวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆเนาะจ้าสูตรหลุดไปจ้าสำหรับวันที่ 8 เดือน 2 เนาะจ้าก่อนสิไปรับชมจากคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้า เด่นเศร้าจ้า เด่นเศร้าจะให้เด่น 0 9 ลูดจ้า เด่นเศร้า 0 9 วิ่งลูด 0 มี 01 03 06 08 9จ้า 9 มี 90 90 09 ตัวเดียวกันเนาะจ้า 92 97 98 98 เด่นบายจ้า เด่นบายจะให้เด่น 5 4 ลูดจ้า อย่าลืมวิ่งลูดด้วยเด้อจ้าพี่ FC จ้า 5 มี 50 51 56 59 4จ้า 4 มี 40 42 45 48 ตัวเน้นจ้า 48 50 92 03 อย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ FC จ้าบางครั้งอาจจะเข้ามากบางครั้งอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์คนละหนึ่งคนละสองคอมเมนต์เนาะจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า ถ้าเกิดว่าบ่มีกำลังใจจากพี่ FC จอยกับบ่มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้า คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า